ข้างในอยู่สบายก็จริงแต่ว่าก็ เหมือนกันหมด
มัน จะไปไหนก็ไม่ได้ไปอ่ะอยู่ข้างนอกมันจะไปไหนก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องคือข้างในเนี่ยคุณอยากกินอะไรได้กินจริงมีตังค์คุณได้กินแต่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ใช่
คุณไม่มีตังค์มากมายขนาดไหนคุณก็สามารถไปเดินออกซื้อกินได้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่หนึ่งรูแปงอิน
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับจะมาขอให้พี่หนึ่งเล่าเรื่องตอนที่พี่เหตุการณ์ที่พี่เกมแล้วก็ต้องเข้าไปอยู่เรือนจำอะครับ
ครับ ก็คือเหตุการณ์นี้คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นว่าเราจบอินแล้ว
ครับ
เราจบอินตอนที่สมัยเรียนอินอ่ะมันก็ มีปัญหากันมีแบบอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเรา พอเราจบอินแล้วเนี่ยมันก็คือ ก็ยังมีเรื่อง แต่ว่ามันก็มีพอสมควรนิดนึง
ครับ
ก็มีเรื่องกับเจ้าหน้าที่การท่าเนี่ยดอนเมืองเนี่ย
ครับครับ
ก็เรา ก็ มีเรื่องจากร้านข้าวต้มก่อน
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เขาก็เข้าไปวิ่งหนีขึ้นไปบนสะพาน
ครับ
ก็จังหวะเราขึ้นไป
ครับ
ลงมาเขาก็ฉีดสเปรย์แก๊สน้ำตา คือสมัยก่อนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่การท่าเนี่ยเขาจะพกของได้พกปืนได้อะไรได้
ครับ
เขาก็ชักปืนเขาวิ่งมา3 คน
อือฮึ
วิ่งมา3 คน เขาชักปืน ก็คือเหมือนชักปืนเหมือนเจ้าขู่เนี่ย บางคนก็เห็นปืนแล้วก็คือถอดละอะไรเยอะใช่ป่ะอะไรเงี้ยปุ๊บจังหวะเราก็มีของอยู่
ครับ ครับ
ก็ชักมาปุ๊บเราก็ฟัน
อ๋อเขาชักปืนมาพี่หนึ่งก็ชัก
เรา หัวตัดเรามีหัวตัดอยู่แล้วไงเราก็ขึ้นไปเราวิ่งถือหัวตัดขึ้นไปอยู่แล้ว
ฟันเลย ครับ
เสร็จปุ๊บเขาชักมาปุ๊บจะยิงเราก็ฟันปุ๊บ
ครับ
ปืนหล่นเขาเก็บปืนเขาวิ่งกลับ อีก2 คนก็โดนฟันข้อมือ มีโดนฟันข้อมือ1 คน
ครับ
โดนฟันหลัง1 คนโดนฟันหู
ครับ
คนหนึ่งโดนฟัน3 คน
ครับ
เสร็จเขาก็แจ้งความ
อ๋อเขาแจ้งความ
ว่า พยายามฆ่า
อ๋อเขาแจ้งพยายามฆ่าเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แจ้งพยายามฆ่า
ครับ
แจ้งพยายามฆ่าเพราะว่าคือ
พอดีครับ
วางเลยฮะ เอานี้ครับ เขาก็ แจ้งความ
ครับ
พยายามฆ่า เสร็จ ปุ๊บเราก็ประกันตัว สู้คดีคือตอนนั้นเรา เพิ่งจบมาใหม่ๆไงเพิ่งจบมาใหม่ๆก็เพิ่งทำงานได้ ประมาณ ไม่เท่าไหร่เอง
ครับครับ
แล้วเราก็ ประกันตัวสู้แล้วก็ จ้างทนาย
ครับ
จ้างทนายก็คือจ้างทนายพวกกันเนี่ยมาว่าความให้แต่ว่าเราผ่อนให้เขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็จ้างก็สู้ไปสู้จน9 ปี ชั้นต้นตัดมาติดอุทธรณ์ตัดติดฎีกาตัดมาติด
ตอนนั้นที่พี่หนึ่งโดนจับไปเนี่ย เขาส่งสนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
สนดอนเมือง
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว พอส่งสนเสร็จแล้วพี่ ประกันออกมา
ประกันที่ศาล
ประกันที่ศาลแล้วก็ออกใช้ชีวิตข้างนอก
อืม ใช่
แล้วก็สู้คดี
ใช่
อ๋อแล้วก็ ไปตัดสิน
ตัดสินไปก็ตัดมาติด ก็ประกันอีก
ก็ประกันอีก
ประกันออกมาอีกสู้อีก สู้อีกแล้วก็พออุทธรณ์ตัดมาอีกติด
ตัด
ก็ประกันฎีกาต่อ
ประกันฎีกาอีก
ประกันฎีกาต่อแต่ฎีกาเนี่ยผมสู้ไปประมาณ6 ปีเลยมั้ง
ครับ
สู้ไป6 ปีก็เบ็ดเสร็จสู้ไป9 ปี
แล้วเสร็จคือสู้คดีทั้งหมด9 ปี
ใช่ครับ ตอนนั้นผม
อ๋อ
หนีคดีไปอยู่เมืองกาญเนี่ยไปอยู่กับลุงกำนันเสีย
อ๋อ
ใช่ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้รับหมาย
ครับ ครับ
ไม่ได้อะไรต่ออะไรเงี้ยก็ไม่รู้ปุ๊บพอกลับมาพอ มันจบหมดแล้วนะกลับมาพอกลับมาเนี่ยนายผมก็เรียก เข้ามาทำงาน
ครับ
ก็มาอยู่กับนายก็ตอนนั้นก็เป็นบริการอยู่เป็นบริการส่วนตัว
ครับ
ของท่านสุขสันต์ตั้งสะสม
ครับ
ก็10 กว่าปี
ครับ
10 กว่าปีก็ เราก็ ไม่รู้ ว่าเรามีหมาย
ครับ
ให้ไปฟังคำตัดสิน
ครับ
เสร็จปุ๊บเช้ามา โดนนอกเครื่องแบบ มาจาก191
ครับ
ก็เข้ามาถึงเราก็ยืนถอดเสื้ออยู่อะ เพิ่งกลับมาจากเขาชิชกูฏ
อ๋อครับครับ
ครับเสร็จปุ๊บเขาถามไอ้ชื่อหนึ่งมาบอกชื่อหนึ่ง บอกนี่ตำรวจนะ
ครับ
เสร็จเราก็อ้าวเหี้ยงานเข้าแล้ว
เรียบร้อย
หมายบอกหมายจับเราก็อ้าวหมายจับคดีอะไรวะเราก็งง
ครับ
บอกคดีนี้ เฮ้ยคดีนี้มันจบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย บอก
อืม
เดี๋ยวไปก่อนเราใส่ผ้ากำมาอยู่แล้วก็ ขึ้นไปเปลี่ยนชุด
ครับ
ขึ้นบ้านเราก็เอ้ย เรากะสวนแล้วกะจะสวนแล้วเราก็นั่นหนีเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย คิดไปมาแม่งแค่นี้เองคดีแค่นี้เองแม่งไม่เป็นไรหรอกเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแม่งติดคุกก็ยังมีเงินออกเว้ย
อ๋อทีแรกก็กะว่าจะหนี
ตอนแรกกะจะหนีกะจะหนีแล้วเพราะว่าคือถ้าผมหนีออกนั้นอ่ะคือยังไงเขาตามผมไม่ทันหรอก
ครับ ครับ
เพราะว่าบ้านผมว่ามันสองฝั่งอีกฝั่งมันเป็นหน้าต่างเราออกตรงนี้เราออกข้ามไปหายไปเลยก็ได้
คือเราไปได้หมดเรารู้ทางอยู่แล้ว
แต่นี้เรา คิดว่าหนีไปก็เท่านั้นน่ะเราก็คิดว่า
ครับ
ก็ ไม่เป็นไรเว้ยเราก็โทรบอกเจ้านายว่า เฮียผมต้องจับนะเฮียมาเลยแต่เช้าเลย
มาเลย
มาถึง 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 มาถึงที่ตำรวจเสร็จเขาก็ เรียกมาคุย
ครับ
เขา จะเอายังไงอะ ถ้าจะหนีก็คือหนีได้นะแต่ถ้า ใจนั่นเขาก็ดูแลได้ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองบอกได้ครับไม่เป็นไรก็ยอมติดดีกว่า
อ๋อ
ยอมติดก็
อืม
เข้าไปในเรือนจำ ที่คุก
ตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ย เรารู้ยังว่าเขาตีกาเขาตัดเรามากี่ปี
รู้แล้วครับ
ตอนนั้นพี่โดนไปกี่ปี
โดนไปเขาตัดมา2 ปี
ตัดมา2 ปี
ครับ
แล้วก็พี่ก็เลยตัดสินใจว่ากูไม่หนี
ไม่หนีดีกว่า
กูเข้าไปจัดการให้เรียบตัวเองให้เรียบร้อย
ถูกต้องเพราะถ้าหนีเนี่ยมันพุ่งตรงเลยอย่างน้อยมีแล้ว20 ปี
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่ามันเราทำอะไรไม่ได้อะเราทำอะไรไม่ได้แต่ถามว่าเข้าไปติดคุกเนี่ยเต็มที่ก็ไม่ติดปีกว่าๆเอง
ใช่ครับ เดี๋ยวก็มีอภัย
เดี๋ยวก็มีอภัยมีอะไรโทษครั้งแรกด้วย
ครับ
แล้วก็ แค่นี้เองเราก็เลือกที่ติดดีกว่า
อ๋อทีนี้ เข้าไปที่ไหนก่อนพี่ไปเรือนจำไหน
ไปพิเศษกรุงเทพเลย
พิเศษกรุงเทพ
ครับ
โอเคบ้านเก่าผม
ครับเพราะว่าผมไปมาตั้งแต่รอบชั้นต้น
ครับ
ชั้นต้นไปมาแต่อุทธรณ์ไม่ได้ไปอุทธรณ์นี่ประกัน
ครับ ครับ
อุทธรณ์นี่ก็อุทธรณ์ประกันชั้นศาล
ครับ
ประกันชั้นศาลไปชั้นต้น ไปชั้นต้นแต่ไปชั้นต้นไปอยู่แค่ประมาณ3
อืม
วัน
อืม
3 วันแต่อันนี้ไปยาว
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมจะถามพี่ว่า ครั้งแรกเลยอ่ะความรู้สึกของพี่อ่ะที่พี่ก้าวขาเข้าไปในเรือนจำเนี่ย
นี่
ความรู้สึกเป็นไงตอนนั้น
ความรู้สึกนะแบบกูเข้ามาทำไมมาที่นี่
อืม
คือกูไม่น่าเข้ามาเลยที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่าอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
พุ่งตรงมันเป็นอะไรที่ไม่น่าอยู่แล้วเรามองว่า เราเคยเป็นนกอ่ะ
ครับ
นกที่แม่งบินไปไหนไปไหนก็ได้
อิสระ
ไปเกาะตรงไหนก็ได้ไปตรงนู้นตรงนี้จะหาอะไรกินมันก็ได้หมด
อ่า
แต่อยู่ข้างในแม่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
ใช่
เราแม่งต้อง ตื่นมาเราแม่ง ต้องมายืนเคารพธงชาติ
ครับ
มายืนสวดมนต์
สวดมนต์
ตื่นแต่ตี 4 ตี 5อย่างเงี้ย
ครับ
เวลาจะขึ้นเรือนนอนที่บ่าย 2ขึ้นแล้ว
ครับ
อาบน้ำแม่งก็ต้องแก้ผ้าอาบกันเยอะแยะเลย
อาหารกันตามบล็อกกันนะ
อ่าฮะ
อ่า
แม่งตัวสัตว์ประหลาดเยอะแยะเลยแม่ง
<laughs> ตัวลงตัวลายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
ไอตัวลายไม่เท่าไหร่แม่งโมกันมั่งอะไรมั่งโอ้โหเยอะแยะหมดเลยแล้วแต่ละคน
โมอ๋อ เออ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 ใช่
แล้วเวลาเราเข้าห้องน้ำเราเคยเข้าห้องน้ำแล้วมีประตูปิด
เออ
แต่นี่เราเข้าห้องน้ำแม่งบล็อกต้องนั่ง
ก็นั่งกันบล็อกเห็นหน้ากันเนี่ย
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคือมันทำอะไรไม่สะดวกอ่ะ
<laughs> ครับ
มันทำอะไรไม่สะดวกเราก็รู้สึกแบบ เป็นอะไรที่แม่งโคตรแย่เลยว่ะที่แม่งเข้ามาทำไมวะเนี่ยแม่งแบบเรา
จิตตกไปไหม
แต่เรา ความรู้สึกอ่ะมันต้องเราต้องสู้มันให้ได้
ครับ ต้องอยู่กับมันให้ได้
ต้องอยู่กับมันให้ได้กับความเป็นจริง
ครับ
ต้องอยู่กับความเป็นจริงก็คือแรกๆก็อาจจะเข้าห้องน้ำไม่ได้สัก3 วัน
อืม
ไม่ได้เข้าเลยแล้วก็
ครับ
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับกินไม่ได้
ตอนนั้นที่นอนเนี่ย นอนกันยังไงเบียดกันเลยไหม
แดนแรกรับนะพูดถึงแดนแรกรับก่อนนอนแบบ
ครับ
ตะแคง
ตะแคงเลยเหรอ
นอนตะแคงแบบนอนตะแคงตะแคงตะแคงแบบ มันแรกรับมาคนมันเข้ามาเยอะ
ใช่
เยอะมากแล้วลุกเข้าห้องน้ำเนี่ยออกมาอีกทีอ้าวที่กูหายไปไหนวะ
ไม่มีที่นอนแล้ว
ต้องไปนั่งอ่ะไปนั่ง แล้วเราก็นั่งคิดเนี่ยวันแรกนะเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย แม่ง กูเข้ามาใหม่แล้วเรามองคนนะมองคนหลายคนที่ผมนอนอยู่อ่ะ
ครับ
คนก็ สภาพนะอย่างว่านะบางคนแม่งเป็นอะไรต่ออะไรรู้แม่งก็นอนจอปาพูดป้าโอ้โหแม่งเรามองแบบ รันทดอ่ะรันทดตัวเองอ่ะว่าแม่งเราเป็นยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็
สภาพแบบโอ้โห ครับ โอ้โหเห็นภาพเลย
เสร็จปุ๊บ ก็ โอเคก็เราคิดว่าอย่างงี้ว่ามันก็นั่น ฉะมัน เราโดนวันศุกร์
ตอนวันศุกร์
เสาร์อาทิตย์ ยังไม่มีใครมาเยี่ยมครับ ก็คือต้องใช้ชีวิตให้ได้ 3 วันอยู่งั้นไปก่อน3วัน
อยู่อย่างนั้น แล้ว เรื่องการกินเป็นไงอาหารมื้อแรกในนั้นนะพี่รู้สึกไง
มีอะไรก็ต้องกิน
เหมือนเขาไอ้กินข้าวแดงใช่ไหมตอนนั้น
มัน ตอนที่ผมไปไม่ได้ข้าวแดงแล้วข้าวสวยครับ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนเป็นข้าวขาวแล้ว
อ๋อปีไหนรู้ตอนนั้น
ตอนนั้นเข้าไปจำไม่ได้ปี4กว่าเนี่ยแหละแต่ว่า
ปีกว่าใช่ไหม
จำไม่ได้แต่ว่า เสร็จปุ๊บก็กินข้าวขาวแล้วข้าวแดงไม่ได้กินแล้ว
ครับ อืม
ก็ คือตอนที่เราเข้าไปเนี่ย คือเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงแล้วก็ให้ญาติเนี่ย
ครับ
ฝากเงินเรามีเงินอยู่แล้วก็เอาเงินเข้าบุ๊กไง
ครับ
มันจะมีบุ๊กไงบุ๊กแล้วก็เงินเข้าบุ๊กไปก่อนเสร็จปุ๊บอย่างน้อยเราซื้อกินได้
ครับ
อะไรได้ ก็จริงๆแล้วถามว่า มันให้แลกเป็น การ์ดอะ
ครับ
มันการ์ดเป็นคูปองหรืออะไรสักอย่างนะเสร็จปุ๊บก็ ใช้ได้วันละ200วัน200ก็ อาจจะแรกๆก็กินข้าวหลวงก่อนกินข้าวหลวงก็ มีอะไรก็ต้องกิน
ก็ต้องกินไป
กินเพื่อให้ มันอยู่รอดอะไปวันๆอยู่รอดไปวันๆเราก็ต้องกินอะแต่มันไม่อิ่มหรอกแต่ว่าเราก็ต้องกิน
ครับ ครับ เพื่อให้มันแบบหายหิวอะ
ใช่เสร็จปุ๊บ ก็ช่วงแรกๆมันกินไม่ได้ยังกินไม่ค่อยได้แต่ก็กินไปหน่อยกินแต่เข้าไปลงครัวเหมือนกันปฏิญาณตนอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือน
ครับ ชนหลวงนี่ชนหลวงไปก่อน
ชนหลวงก่อน3 วัน3วันอ่ะ
เออ ครับ
พอวันจันทร์โอเคญาติมาเยี่ยมก็ค่อย กินดีหน่อย
ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อยนิดนึงดีก็คือไก่ย่าง
อืม ครับ
ประจำอยู่แล้วไก่ย่างหมูแดดเดียว
ครับ
อะไรต่ออะไรที่หน้าแดนเขาขายแล้วก็นั่นแหละ
อ่า อืม
ประมาณนั้น
อืมแล้วตอนที่ขออนุญาตนิดนึงตอนที่พี่หนึ่งเข้าไปตอนที่อยู่แรกรับตอนนั้นมันเป็นแดนหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ แดนหนึ่ง
เจอคนรู้จักยังอยู่ใครไหมหรืออยู่เซิร์ฟคนเดียวก่อน
เออ ก็เจอก็ไปเจอเพื่อน
เจอเพื่อน
เรียนบูอยู่แถว
อ๋อ
ไม่ใช่เพื่อนนะก็คือแบบคนต่างคนละสถาบันกัน ไปอยู่ บ้านเขาอยู่คลองเตยแต่เขาเคยเรียนบู
ครับ ครับ
ก็ คนใหม่อ่ะ ก็อยู่แต่กับกลุ่มคนใหม่ ก็อยู่ในกลุ่มก็3-4
อืม
คน
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็นั่งคุยกันนั่งคุยอะไรเงี้ยโดนคดีอะไรมาวะอะไรก็คุย
ครับ
แล้วมันก็จะมีย้ายแดน
อ่าทีนี้ ถึงเวลาจำแนกแดนแล้ว
จำแนกแดนผมตกแดน5แต่ตอนแรกอ่ะคือเขาถามผมว่าจะอยู่แดนไหน
ครับ
ผมบอกแดนไหนก็ได้ อยู่แดนไหนก็ได้เพราะว่ามันเราได้หมดทุกแดนอ่ะ
ครับ
แดนไหนก็ได้เราอยู่แดนไหนก็ได้
ครับ ครับ
เขาก็ให้ไปอยู่แดน5ตอนเขาไปอยู่แดน5เนี่ย ตอนนั้นก็ กระสอบใบหนึ่ง ถือกระสอบใบหนึ่ง
ครับ
เดินเข้าแดน 5มันก็มีน้องดอนเมืองอ่ะในดอนเมืองก็เข้ามารับ
ครับ
เข้าไปอยู่ในบ้าน
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นในบ้านมีอยู่ประมาณ4 คน ตอนแรกเลยนะมีอยู่ 4 คน
ครับ อืม
มี4 คนใช่มีประมาณ4 คน เสร็จ ปุ๊บก็เข้าไปก็ไม่ได้มีอะไรคือน้องมันอยู่ในแดนอยู่แล้วมันก็จะรู้ดีว่าอะไรคืออะไร
ครับ
มันก็จะบอกผมว่าพี่ข้างในไม่เหมือนข้างนอกนะพี่
อืมใช่
บอกเออรู้แล้วล่ะข้างในไม่เหมือนข้างนอก
ใช่ใช่
เราก็บอกข้างในเหมือนข้างนอกบอกว่า
อืม
เดี๋ยวนี้พี่ ถ้าเราเป็นนักเลง แม่งมีแต่เจ็บตัว
ครับ
มีแต่เจ็บตัวแล้วโทษพี่แม่งน้อย อยู่เพื่อรอวันออกดีกว่าพี่
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าพี่แต่ถ้าข้างในเนี่ย
อืม
แม่งเหนื่อย
ครับ
มันไม่เหมือนข้างนอก เราบอกเข้าใจแล้วเราก็เข้าใจที่น้องมันพูดมาอะไรเงี้ยเราก็ อยู่เราก็เข้าไปเราไม่รู้แรกๆวันแรกๆก็เกือบจะโดนเล่นเหมือนกันแรกๆ
มีใช่ไหม
อ่ะมีก็จะโดนเล่นก็คือ
อ๋อ
ก็มีทั้งเด็กดอนเมืองนี่แหละแต่เรียนคนละสถาบัน
อ๋อคนละต่างสถาบันกัน
ใช่เข้ามาเช็ค
อ่า
กันแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเขาแม่ง เรียนชื่นแน่นอนเลยอะไรเงี้ย
ครับครับ
บอกเรียนชื่นใช่ไหมอยู่แถวบางปูนใช่ไหมเนี่ย
อืม
บอกใช่ ใช่เสร็จก็คุย กันก็ไม่ได้อะไรก็คุยกันธรรมดาเพราะเราถือว่าเราก็อยู่ข้างในแล้วอะ อะไรเกิดเราก็ต้องเกิด
ใช่ ครับใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็จำแนกกองงาน บังเอิญโชคดีไปอยู่กองงานช่างศิลป์
อยู่ช่างศิลป์
ไปอยู่ช่างศิลป์เขาถามว่าเราจบอะไรมาบอกก่อสร้าง
ครับ ครับ
ก็ให้ไปอยู่ช่างศิลป์ก็ไปทำไม่ได้วาดภาพนะ
ครับ
ผมไปทำโมเดลบ้าน
เป็นโมเดลบ้าน
โมเดลบ้านแล้วก็เป็นโคมไฟ
ครับ
ทำเป็นโคมไฟทำเป็นบ้านทรงไทย
อื
อะไรคือเราก็ออกแบบ
ม ครับ
แล้วทำ
ครับ
เป็นบ้านทรงไทยเป็นไม้สัก
ครับครับ
นั่นแหละยังเคยทำให้กับ เป็นของฝันให้กับคุณตันเลย
อืม
ตอนนั้นนะ
คุณตันคุณตัน
วันเกิด อิชิตัน
อิชิตันนะนะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่หนึ่งทำเป็นของขวัญ
ใช่ครับเป็นโมเดลบ้านก็คือเขาตอนนั้นเขาก็มาสนับสนุนในเรือนจำอยู่
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยเอาเนี้ยมอบให้ เป็นของฝันไป
อ๋อ
เป็นบ้านทรงไทยเป็นโคมไฟ
ครับครับ
ครับ นั่นแหละ
อืม อ๋อนั่นก็คือใช้แล้วอยู่ช่างศิลป์แล้วก็ ชีวิตในนั้นเนี่ยอยู่แดนเดียวเลยป่ะอยู่แดนเดียว
อยู่แดนเดียวผมอยู่แดนเดียว อยู่แดนเดียวแต่ว่าผมออกได้ทุกแดนนะ
อ๋อ อ๋อมีออกไปข้างนอก
ก็คือผมเนี่ยคือ นายดีกว่านายเขาจะ
ครับ
เรียกตัวไปใช้เรียกตัวไปใช้แกะสลัก
ครับ ครับ
กะลาตาเดียว อย่างแดนสองเรียกผมไปอย่างเงี้ยไปแดนสองแดนวัยรุ่น
ครับ
เขาเอ้ยแกะกะลาตาเดียวให้กูหน่อยให้บุหรี่สองแถว
ครับ อืม
ให้บุหรี่สองแถวให้แกะให้หน่อยเว้ยเราก็แกะเราก็นั่งคุยกับผบ.แดนนั่งคุยบอกพี่ฝากน้องผมด้วยคนไอ้คนเนี้ย
ครับ
เขาฝาก ตัดยอดให้มันหน่อยนะ
ครับ
แบบคือยอดลอยไปอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อมันก็ไม่ต้องมียอดงานไม่ต้องอะไร
ต้องมียอดงานไปเขาก็โอเค
อืม
นั่นไปแดนนี้แดนนี้แดนนี้ ไปแดนสามเงี้ยก็ไปแกะกรงนกหัวจุก อะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าพี่หนึ่งนี่มีฝีมือทางด้าน
แกะสลักด้วย
แกะสลัก
แกะสลักด้วย
เหมือนออกศิลป์ art หน่อย
คือแกะกรงนกแกะกรงนกหัวจุกเลย
ประมาณนี้ป่ะ แกะกรงนกเลยเหรอ
ทั้งกรงเลย
อ๋อ
แล้วก็แกะพวกกะลาตาเดียวอะ
ก็เดี๋ยวนี้แกะเป็นรูปอะไร
ราหู
อ๋อแกะเป็นราหูเลยเหรอ
ราหูอมจันทร์ใช่
อ๋อเก่ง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 
ครับแต่ว่าถ้าเป็น ใน เขาเรียกว่าเป็น กรงนกหัวจุกเนี่ยจะเป็น เขาเรียกเป็นลายเขาเรียกเป็นลายอีกลายหนึ่ง
ครับ
เป็นลายกระหนก
อ๋อผมมีความสามารถนะเนี่ย
ครับ ก็มันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับครับ
บางทีก็ นั่งแกะลิงแจกบ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่งบ้านนี้มั่ง
แกะอะไรนะ
ลิงหนุมาน
แกะลิงอะนะแกะจากอะไรพี่แกะจากอะไร
แกะลิง แกะจากไม้เขาเรียกว่าคานลอดคุก
คานลอดคุกเหรอ
ไม้คาน ในคุกเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรื้อเรือนไม้
หรือเรือนไม้อ่ะ
แล้ว ทำเป็นปูน
ครับ
แล้วไม้เนี่ยที่เขารื้อเนี่ยเขาก็ส่งมาช่างศิลป์
ครับ
ผมก็แผนกผลิต เป็นโคมไฟเป็นบ้านทรงไทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแผนกผลิตแล้วก็
ครับ
เราก็จะตัดเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกคล้ายๆเหมือนตาลปัตร
ครับครับ
คล้ายๆเหมือนตาลปัตรแล้วก็แกะลิง หลวงพ่อสุน
อ๋อแกะเป็นรูปลิง
ครับหนุมานหนุมาน
อ๋อแกะเป็นหนุมาน
ครับก็
เครื่องราง
แจก
แจก
ให้กับสมมติพ่อบ้านนี้
ครับ
หรือน้องที่แบบเราสนิทเราก็จะให้เป็นที่ระลึก
ครับ อืม
ให้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็มีหลายคนอยู่นะที่เก็บแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่หลายคนอยู่
ยังมีอยู่ไหมพี่ยังมีอยู่ไหม
มีครับมี
เก็บที่เก็บไว้อะนะ นี่เดี๋ยววันไหนถ้ามาเจอกัน
ได้เดี๋ยวเอามาให้ดู
ขอดูหน่อย
คือพวกนี้มันเป็นเครื่องราง
ครับ
มันเป็นเครื่องรางเขาบอกว่าคานลอดคุก
อ๋อคือเป็นความเชื่อว่า
มันออกจากคุกไง
ออกจากคุกก็คือคานลอดคุก
ใช่ ใช่ครับ
พกไว้แล้วก็จะรอดจากคุก
ใช่ครับ
อ๋อ ทีนี้ <coughs> พี่อยู่ในนั้น จนครบ2 ปีเลยป่ะ
ไม่ถึงครับผมอยู่แค่ปี6 เดือนเอง
อ๋อแล้วก็มี
ผมได้อภัยโทษ
อภัยใช่ไหม
ผมได้อภัยแต่ว่าผมกักมาตรา
ครับ
297
ครับ
สาหัส
อืม
แล้วก็กักมาตราแต่ว่าผมมาปล่อย พักโทษพิเศษ
ออกพักโทษพิเศษ
ผมได้พักโทษพิเศษตอนแรกเขาจะให้ผมไปอยู่ระยอง
ครับ
ไปทำสวนอยู่ระยองไม่ไปดีกว่าอยู่นี่ดีกว่า
<laughs> ไม่เอาดีกว่านะเออ
เขาก็อันนั้นมันอยู่แดนเหมือนคล้ายๆเหมือนแดนนอกไงแต่ว่าเราไปทำสวนทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ก็คือพวกนี้เหลือโทษประมาณ2 เดือนแล้ว
ครับ
ก็จะออกแล้วแต่ว่าเราไม่ไปดีกว่าอยู่นี่ดีกว่า
อื
เพราะว่าเรารู้แล้วนี่ว่า
ม
มันเราได้กี่เดือนกี่เดือน
ครับ
เราเหลือแค่นี้เองเราก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วพอพักโทษพิเศษตก
ครับ
ก็ได้ออกติดไปปี6 เดือน
อ๋อช่วงนั้นก็ออกก็ช่วงปี40กว่าๆใช่ไหม
น่าประมาณนะน่าจะประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ ทีเนี้ยบทเรียนของ พี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ได้รับบทเรียนอะไรบ้างจากการที่ตัวเองต้องเข้าไปอยู่ ในคุกและ
จริงๆจริงๆมันทำให้เราใจเย็นขึ้น
ใจเย็นขึ้น
ใจเย็นขึ้นแล้วก็อย่างมันทำให้เรารู้เลยว่า เขาเรียกว่า โทษดีกว่าผลลัพธ์ดีกว่า
ผลลัพธ์ของมัน
มันไม่คุ้มกัน
ไม่คุ้มกันเนาะ
มันไม่คุ้มกันมันเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอิสระกว่าอยู่ข้างใน
ใช่
ข้างในอยู่สบายก็จริงแต่ว่าก็ เหมือนกันหมด
มัน จะไปไหนก็ไม่ได้ไปอ่ะอยู่ข้างนอกมันจะไปไหนก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องคือข้างในเนี่ยคุณอยากกินอะไรได้กินจริงมีตังค์คุณได้กิน
ใช่
แต่อยู่ข้างนอกเนี่ย คุณไม่มีตังค์มากมายขนาดไหนคุณก็สามารถไปเดินออกซื้อกินได้
อ่า
อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ก็เดินออกซื้อได้ อยากจะกินข้าวผัดก็ไปซื้อได้แต่ข้างในคุณจะกินเนี่ยคิดแล้วจะกินนะวันนี้
อ่า ครับ ครับ
ต้องสั่งก่อนล่วงหน้า1 วัน
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
อืม
มันคนละแบบ
แล้วก็เสียเวลาด้วย
ใช่เสียเวลามากแล้วก็บอกให้เลยว่า มันไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์เพราะว่าถามว่า คนเราเนี่ยมันคนเรามันร้อยพ่อพันแม่
ครับ
คนเราถ้าเราระวังตัวดีมันก็มีคนนับถือเรา
ครับ
เราวางตัวแบบเอาพูดตรงเลยนะวางตัวแบบนั่นนะมันกลายเป็นแบบ นั่นไปเลย
อืม
คือมันลบไปเลยอ่ะ
ครับ
แต่ถามว่ามันคุ้มกันไหมล่ะ มันไม่คุ้มกันหรอก
ครับ
มันไม่คุ้มกัน
อืม
ไม่มีประโยชน์
แต่อย่างพี่หนึ่งเนี่ยก็คือผม การันตีได้เลยจากการเช็คประวัติจากการสอบถามจากคนที่ รุ่นพี่ผมที่รู้จักกับพี่หนึ่งเนี่ยเขาบอกใจเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ข้างในเนี่ย เขาไม่อยากเกเรเองเขาอยากที่จะออกใช้ชีวิตข้างนอก
ครับ ใช่ครับ
นะถ้าออกเกเรข้างใน ก็ยังไม่ได้ออก
ถูกต้อง
ก็ต้องต่อคดีไปเรื่อยเหมือนไปตีฟันกันข้างนอก
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ น้องๆ นะที่เรียน อาชีวะที่เรียนช่างอยู่ทุกวันนี้ก็สามารถที่จะจำ เยี่ยงอย่างนะครับในมุมที่ดีนะของพี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่แปง เส้นทางการเป็นสี่คิง
ครับ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับจริงๆในหนังเนี่ยคือผมพูดตรงๆเลยผมเป็นคนที่ไม่รู้บทเลยไม่ได้เห็นเลยบทไม่ได้อะไรเลยก็คือคุณเจ้าผมไม่ทำ
ครับ
จะยังไงอะไรยังไงผมก็ไม่รู้หรอก
ครับครับ
เพียงแค่ว่าผมก็เพียงแค่ว่าเราก็อย่างน้อยเราก็มีชื่ออยู่ในนั้น